หนูอ่านแค่ตัวหนูคนเดียวเองที่แบบก็หมายถึงว่าเขียนเขียนเฉพาะใช่ค่ะเรารู้ตัวคนเดียวแต่คนอื่นคนอื่นอ่านไม่รู้เรื่องก็คือเป็นภาษามึงคนเดียวเนี่ยถ้างั้นเพราะว่าหนูไม่หลึกหลุมหนูไม่อ๋อโอเคโอเคก็คือไม่เคยเรียนใช่ค่ะไม่ได้เรียนอุ้ยอ่ะวางวางตรงนี้อ่ะใช่ค่ะหนูก็เลยหนูอย่ามีอะไรได้เพื่อนหนูก็แบบหนูแบบเชื่อในตัวเองว่าบอกว่าพ่อแม่บอกอะไรอ่ะแบบ ถึงแม่ว่าเราจะไม่เกดน,นะเสือแต่เด็ดเดเราสมองไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะเราจะเกดขึ้นมาได้สักวันวนึงอหนูก็เลยหาโอกาส เท่ากันนะคะเรียนรู้หนูเห็นพี่โบนี่แหละค่ะเห็นเขาเออเขาทำได้แบบนี้อีนอันนี้มันคืออะไรตอนแรกๆหนูกลัวนะคะกลัวกลัวแบบโดนหลอกโดอฉัก็ไม่กล้ามาทาหนูไปเรียนรู้ก่อนนะไปถามพี่เขาทีเดียวไม่ได้ไปถามเลยแล้วก็ไปถามเห็นหมอดุดุหนูก็กลัวอ่าโอเคดุดุนั่นดุดุซะแล้วก็อยากรอทำอ๋ออยากลองทำหนูก็เลย พี่ๆบอกว่าเราต้องมีไอดีก่อนถึงจะทํางานได้ใช่ค่ะหนูก็เลยโอเคหนูไม่คีดอะไรมากหนูถ้าคิดว่าสมมติว่าอ่ันนี้มาแพ้ใช่ไหมถ้าเราสตอสิค้าค้านี่นี้หนูไม่รู้แต่ว่าถ้าซื้อขอประมาณนี้สบาดเราไม่แพ้หน่าบะเพราะเราเป็นแม่บ้านเพ้ยังไงหูแล้วเปล่าเพราะว่าเราต้องทำสี่ถึงห้าอ่ะสี่ห้าวันอ่ะเงินเดือนครึ่งเราอ่ะเออสบายถึงา่า ห้าสี่ห้าพันนี่คือมันเงินเดือนครึ่งหนึ่งของเราใช่อะแล้วทําไมเราถึงถึงตัดสินใจเอาเงินครึ่งเดือนเรามาทำบอกหนูอยากเออหนูหนูก็ตัดสินใจมาถ่ายตอนเล่นๆอะหนูอย่าร้องหนูขี้แค่อยากร้องอยากร้องพวกไม่ช้าะอยาะอยากลองดูอะอยากลองดูใช่ค่ะหนูก็ขี้แค่นี้โอเคเงินแค่นี้ หนูยุ่งแค่นี้นะถ้าหนูโดนหลอกก็ไม่เป็นไรหนูได้ขอเยอะโดนหลอกแล้วก็ไม่เป็นไรหนูก็าหาใหม่ได้หนูจะได้เอาไปแบบบทเรียนคือถ้าโดนหลอกก็เอาไว้เป็นบทเรียนอย่างนั้นก็ได้ของใช่โอเคแค่นะแล้วก็หนูไม่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องเลยไม่ได้บอกไปคนเดียวเลยคนเดียวถ้าหนูผิดหนูจะยอมรับผิดก็คือจะยอมรับคนเดียวใช่ ม่บอกใครหนูก็เลิกเลยแล้วเราก็มาทาเราก็มาฟาบอลไลท์นะหนูไม่รู้แล้วก็จูไว้นะจูไว้ออกว่าไม่ออกว่าน่ะหนูได้คนเดียวค่ะโอเคแล้วก็เลยเออหนูทำมาแล้วก็ไงอ่ะทำจากที่บอกบอกเราหน้าที่ตอนนี้เลยค่ะอ่ายังไงเราไปโครงใหม่นี่นะอัดานแรกเราเข้ามานี่แอดบลนนี้เราต้องเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ให้รู้เรื่องเราไม่มีสมองไม่ดีเราไม่มีความสามารถไม่เป็นไร เอาใจแล้วก็ตัวเรามาพาตัวมาเรียนรู้ก็แค่นะแล้วก็เพราะว่าหนึ่งปคนที่ไม่รู้เรื่องคนหนึ่งคือก็ถามตามมาเรียนรู้เรียนรู้บอบอกว่าเราไปเราไปคนใหม่นี่นะหน้าที่เรามีแค่ว่าเรียนรู้งานเสร็จแล้วก็เรายังไม่มีผลลัพธ์เงินเจริญชุดเราลัลไป กีสีค่ะที่ได้อ่ะใช้ดูให้เกิดผลแล้วเราก็เจ๊ชิวรอหนูก็ทำตามไปนันเลยก็คือว่าไม่ได้ไปคุยเรื่องเงินเพราะว่าเราไม่มีเงินไม่มีก็หนูไม่ได้เราไม่มีเงินจะขายก็ขายไม่ได้อยู่แล้วก็เลยต้องกลับมาแดกก่อนใช่ค่ะหนุกีดูกิีดูแล้วก็นะกนแรกไม่ได้คิดจะกินเหรอไม่โอ้ยมึงไม่คิดจะแดกด้วยตอนแรกตัดมึงนี่เฮียเนาะ มันก็เลยบอกว่าบอกว่าเออไปแจกทุกทอลอ๋อไปแจกเส้นทดลองอบอแล้วหนูไปแจกไหนพี่บอกให้ไปแจกเส้นทดลองแต่ไม่มีเพื่อนใช่ค่ะแล้วไปแจกใครหนูมีเพื่อแค่ว่าประมาณอยู่หมู่บ้านเดียวกันอะโคสอสามคนอ่มีเพื่อนอยู่สามคนไปเลยเือว่าหนูไปแจกคนนึงแล้วก็เออเขามีเพื่ออีกคนก็ไอค่ะก็คือว่าเราไปแจกคนนี้ไล่คนนี้หาคนนี้แจกอีกอ่ะ ชอบแล้วก <Ay glorious. S 1> ็ค uh ุย huh. ก er uh ันบ่อยเงี้ยแล้วก็รอดต่ออ่าอย่ารอมาได้ก็คนหนึ่งสองคนไม่ถือสี่ถึงห้าคนเลยบั้มีคนหนึ่งประเดี๋ยวคือว่าพอใช้เอ่อไฟเบอร์เนี่ยชอบก็คือแจกแจกไปห้าคนมีคนหนึ่งชอบไฟเบอร์อะไรไงต่อแล้วก็คอามาซื้อค่ะซื้อแล้วหนูได้เงินหกร้อยตัวละหนก็ซื้อปุ๊บได้เงินหกร้อยแล้วทำอไงต่อ แล้วก็หนูโพสโอ้โหเพราะว่าหนูไม่คืนได้นะวันละหกเลยโอ้ปกติปกติได้สองร้อยสิบสองร้อยสิบอันนี้วันนี้ได้หกเลยได้หกร้อยกันโพสลงเลยจดเลยใช่ไหมบอยว่าอย่าอย่ารูปอันนี้รูดได้แล้วก็ต่อไปแล้วก็ถือที่วันก่อนที่หนูจะคืนซีอวน่ะได้สามพัโอ้โหหนูคุยกับพ่อแล้วก็ท่าจันไหลคุยกับพี่อีเลยอ่ะแล้วก็ต่อต่อเล่นๆหนูไม่บอกใครไม่บอกพี่น้องไม่บอกใครด้วยเพราะว่าหนูรู้ถ้าพูดอ่ะอันนี้ไม่แพ้นะถ้าเป็นอาจจะโดนหลอนนะนะะเพราว่า บ้านเราอะมันเคยบะบาดก็ไม่เคยได้มันไม่รู้เรื่องที่ธุรกจไม่เคยรู้ทูอะไรประมาณนี้ถ้าพือวเพราะว่าถ้าเขาจะบอกว่าเออยาไปท่านะอะไรนูนนี่นา่นเขาไปัวเราเนปกติหนูเข้าใจแต่ว่าหนูไม่พูหนูอยากราก็หนูไปเองเลยถ้าหนูผิดหนูจะรับรับผิดชอบตัวเองก็หนูไปเลยค่ะหนูลงมือทากล้าที่ลงมือทาถ้าหนูไม่กล้าที่วันนะหนูไม่หนูจะไม่มาถึงที่วันนี้เลยอแล้วตอนนี้จากวันนั้นถึงวันเนี้กี่วันแล้ว กี่เดือนตอนนี้สี่เดือนป่ะหอสี่เดือนค่ะสี่เดือนแล้วได้ได้ไปกี่บาทไหนดูสิได้ฮะได้กี่บาทดูดิไดูดิเดือนละประมาณเก้าพันถ้าทํางานประจําอยู่เนี่ยก็แสดงว่าจะได้ประมาณสามหมื่นหกสามเก้าสี่สามสิบสองสามหมื่นก็แสดงว่าถ้าตอนเนี้ยหนูยังทํางานประจําอยู่หนูก็จะได้แค่สามหมื่นหกใช่ค่ะแต่อันเนี้ยหนูลาออกจากงานประจำใช่ค่ะทำที่นี่สี่เดือนสี่เดือนก่อนค่ะอ่ะพี่อยากดูว่าเท่าไหร่ นี่ค่ะลักาค่ะลงมาลักาค่ะสามแสนสี่สามแสนเก้าโห่กับสี่แสนเนาะใช่สี่แสนแล้วค่ะเยอะนะก็แสดงว่าตกตกเดือนละแสนใช่ใช่เดืละแสนตอนแรกๆอ่ะบอสหนูได้เอ่อยาได้แค่เดือนนึงได้ห้าหมื่นอ่ะหนูไปซื้อ iPhone 43อ่าใช่ค่ะก็คือว่าตอนแรกซื้อได้ห้าหมื่นปุ๊บใช่ค่ะซื้อ iPhone 13ใช่ค่ะเงินเหลือเท่าไหร่ ไม่เหลือนีดีดีนีเลยกูชอบมากเลยจำเบอร์จำเบอร์มันไม่เหลือแดกเลยนะไม่มีไม่มีใช่ค่ะก็คือซื้อเลยใช่ค่ะเท่ไปก่อนแดดก็ไปที่หลังป๊อปเคยบอกว่าไม่ได้กีนเขาก็ไม่เป็นไรกินมา่าค่ะเราต้องมีผลลัพธ์ก่อนพอซื้อไอ้พอซื้อไอ้พอได้ห้าหมื่นปุ๊บเดือนแรกซื้อไอโฟนปุ๊บใช่ค่ะห้าหมื่นเหลือไม่เหลือเงินแล้วตอนนั้นกินอะไร แล้ววันต่อมามันปังปหมซื้อไอโฟนเสร็จตอนแรกๆดูท่าเดือนแล้วห้าหมื่นนะต่อไปดูซื้อไอโฟนเสร็จคือมาเดือนละแสกว่าโอ้ยไม่เคยได้แล้วก็แบบแล้วตอนนั้นเป็นไงแล้วก็หนูทำมาประมาณเออลาจานะก็เดือนแสกว่าแล้วก็ออกจากงานประจำเลยแต่จะออกจากงานประจำแต่ตอนที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะเออไปเรียนรู้ไปหนูก็มาตอนนี้ก็มาอยู่ในธุรกิจประมาณสี่เดือน เดียวก่อนนะคะว่าก็ไม่เคยทําธุรกิจแล้วก็ไม่เคยค่ะไม่เคยแล้วก็มันต้องอยู่อีกสักสี่ห้าปีก่อนจะเก่งค่ะอยู่ไหมอยู่ค่ะไม่อยู่ที่นี่จะมาอยู่ที่ไหนอ่ะโอกาสดีๆแบบนี้ถ้าเราทีเข้าไปจะได้เราแบบยังไงอ่ะไม่ไหวอ่ะจะจะเด็กนะแบบกลัวกลัวก็กลัวแล้วก็เอาอจีบเหรียญนะ ไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมจะดีจะทายให้ได้เรได้ใจมาแวันนี้มาทำอะไรเซฟ่อนันนี้มาซื้อเอ r เวอร์คะซื้อี3าแล้ววันนี้1ิอ๋อซื้อสองเครื่องเลยเหรออโซไม่ห้าแล้วก็นะเอาจี๊ซื้อไม่เคยได้อันนี้เสื้อตัวเท่าไหร่เสื้ออันนี้เว็บมือกว่าแล้วไหมสองชิ้นค่ะ ซื้อสมุดสองชุดหมืกว่าเหรอเคยไหมเคยซื้อไหมไม่เคยแล้วทำไมถึงซื้อไม่เคยได้ด้วยเชื่อไหคะเชื่อหมดแล้วพอหนูซื้อสองชุดหมื่นกว่าเนี่ยความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมความรู้สึกแบบว่าโอ้โหตอนใส่ตอนใส่เป็นไงตอนใส่ชุดชุดตอนใส่ชุดละสี่ห้าพันเป็นไงความรู้สึกโอ้แบบไม่เคยใส่นะในชีวิตตีนขาเลยแล้วก็แบบไม่เคยได้เมื่ตะนกอดก็แบบไม่ได้อ่ะ ถ้าเราซื้อมเงินแบบนี้เราต้องเก่งเลยแบบเดือดกว่าเนี่ยเออมาทานดอกดีอ่ะเออเรา เพราะตอนนี้ก็แม่ก็บูชาในตัวหนูมากๆแม่เหรอใช่ค่ะตอนนี้หนูู่เท่าไหร่เราไม่คุยกับหนูอ่ะว่แม่บอกตลอดโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคนเนี้ยมันแย่กว่าพี่ๆน้องๆสมองเขาไม่ดีนะมาโตขึ้นมานะมาเก่งกว่าเพื่อนๆอีกหนูได้ยินแล้วก็หนูน้ำตาแล้วจีเพราะว่าได้ยินแล้วก็แบบไม่เคยได้ยินนะตอนเด็กๆมีเด่กเขาพูดว่างงอ่ะเออดดูถูกโดูดูถูกโดนดูถูกอะไรก็จ้าแล้วก็เราไม่มีพ่ออ่ะเมือที่หนูพูดในแหละเออ เพื่อๆก็โดโดนผู้โดดาอะไรยังไงอ่ะหนูตั้งใจว่าสักวันหนึ่งถ้าหนูเจออากาดีๆหนูจะตั้งใจชาแ้ววก็หนูจะทาให้พี่สวยให้คอเหนให้ได้ว่าหนูคงง่อคนนี้จะสามารถประสบความสำเร็จได้หนูก็ตั้งใจไว้มันก็เลยหนูไม่โยเพราะหนูไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเพราะบอกว่าเจ้าเจเรียนรู้เราก็รู้แหละก็ตั้งใจมาจริงก็ไม่มีข้ออ้างใช่ไหมทั้งที่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเลยเพราะว่าหนูอยากได้หนูอยากทาให้ได้หนูทามาเนี่ยหนู จะอย่าให้โคที่ดูถูหนุก็ไม่อยากไปหนึ่จะทำให้ได้โอเคจะ่าเก่งกว่านี้ค่ะโอเคโอเคปะขอบคุณมากมากค่ะทุกคนนะนะหนูไม่รู้เรื่องเพื่อเพื่อว่าทุกคนเออหนูเชื่อว่าทำได้นะคะมันไม่ยากเลยทำยาที่บอกบอกหนูก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าหนูทำยานะเพื่อนพื่ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะโอเคไอบคุมากหเท่บุญจอยอะไรเหรอถ้าไง